ศพเข้ามาเลยอ่ะ
ไอเราเดินทะลุบ้านแบบเขาเล่นมาเล่นนี่
ไม่มึงก็ทะลุไปเลยมึงก็ทะลุไปเลยอย่าให้มันชุบ
ย้ายบ้านไปเลยอ่ะ
มึงทะลุไปเลยนะเว้ยขอแบบมาป่วนหลังไฟกับกูหน่อยไม้อ่ะไม้กูมีให้กูคนเดียวไปบ้านมันอ่ะมา
อย่าชุบบุมร้อย
ส่งไม้นะให้ไม้เปิดหน่อย
เปิดแล้ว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 
เอาเพื่อน
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
ใหญ่เพื่อนนานๆใหญ่เพื่อนนานๆอีกที่ชุบเพื่อน
ตายตายเอาศพไป
โดนลุม5ตัวไอ้สัส
เอาศพไปเอาศพไปเอาเพื่อนด้วยนะเอาเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
น่าจะทะลุมาไม่ได้เลยวะน่ะไม่เห็นมีใครทะลุมาเลย
กูมาเล่นกูมาเล่นสกายกูมาเล่น
ผมทะลุมาแต่เพื่อนตามไม่ได้วะ
มา
เฮ้ยผมกดเกิด
เอาศพออกหน่อย
ว่าจะหดกดเฮดเด้ง
ยันเลยพี่
โอ้ไปเล่นต่อไหมวะน่ะ
ดึงศพออกก่อนดึงศพออกก่อนเดี๋ยวดึงศพให้เดี๋ยว
ไม่มีชุบอยู่ตรงรถได้เห็นปะ
ตรงรถดิเอาตรงรถดิเอาตรงรถดิ
พี่ให้
ยืนให้ยืนให้
ไปเอาศพให้
โทษพี่
ตายเขาชุบเพิ่มเขาชุบเพิ่ม
สวยอุ้ยไม่ตายสวย ตายไอ้ที่หลงตายอุ้ย <coughs> อุ้ยสวยน้อง
เกิดเราช่วยเพื่อนต่อด้วย เกิดเราช่วยเพื่อนต่อด้วย
เอาวะเอาวะเอาวะเรียนกลับมาวะเรียนกลับมาวะเอาวะเฮ้ย
ไปช่วยพี่ย่าหนึ่ง
เอาวะไหววะเฮ้ยไหววะเฮ้ย
ไปเลย
ไหววะเฮ้ย รีกันให้หมดแล้วตับกลับไปเติมบ้านรีกันให้หมดแล้วตับกลับไปเติมบ้านกลับไปเติมบ้านกลับไปเติมบ้านกลับไปเติมที่บ้านกลับไปเติมที่บ้านกลับไปเติมที่บ้านดันลงไปดันลงไปดันลงไปดันไปเติมที่บ้าน
เอาศพออกมาเอาศพออกมา
ดึงศพออกดึงศพออกไหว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 ดึงศพออกดึงศพออก
ดึงศพ
สวยบอลสวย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 จัดสวยจัดน้องสวยจัดไหวได้ไงวะ
มันมึนดึงศพเขากลับมาให้เขาชุบวะกูบอกให้กลับบ้านเขา
นี่คนนี้เลยนี่
ไอ้เหี้ยมึนจัดเลย
พี่ก่อ
รออะไรอะพี่
อย่าไปว่าน้องมา
บ้านเรามีแค่สองสามตัวนั้นมันรีเรื่อยๆดึงศพเรื่อย
มันมึนอยู่
มันอยู่
เล่นได้ไหมเนี่ยฟิกได้ลำได้อะไรปะเนี่ย
เพิ่งเติม
สวย ดีว้าวเลยอย่างนี้
เพิ่งเติมด้วย
ไม่เห็นไอ้ฟิกไล่ลำเลยวะในไฟอะ
มันพูดอยู่แป๊บนึงอะ XD ชุบเพื่อนหน่อย XD ชุบเพื่อนหน่อย
อยู่กับพี่แสนวันหนึ่งน่าจะได้ยินดังอยู่เนาะ
โอ้อยู่กับไอ้แสนได้เลยกูว่า ไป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 ดันเข้าไปดันขึ้นไปทะลุขึ้นไปนะทะลุขึ้นไป นะตะลุขึ้นไปนะตะลุขึ้นไปนะ
ไปเลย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 
ขึ้นมาดิขึ้นมา
ยัดช่วยพี่ย่าหน่อยยัดช่วยพี่ย่าหน่อยยัดกลางไปไม้จะตายแล้ว
ยัดมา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 ยัดยัดพี่
ยัดยัดยัด
ไม้ตายไม้ตายไม้ตาย
เฮ้ยมึงดาวศพขึ้นมาดิ
ตายตายตาย
ดันขึ้นมาหน่อยดิมดันขึ้นมาหน่อย
ดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนมึงเห็นไหมน่ะ
แทงอยู่แทงให้แทงให้แทงให้
ตายตายตาย
เยอะเกินเยอะตรงนี้เยอะเกิน ศพออกมาศพออกมา
ดึงศพให้ไวดึงศพให้ไว
ไอ้เมื่อกัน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 ไว้ สวยกันไว้กันไว้กันไว้ สวยสวยเมื่อเดี๋ยวสวยสวยไปชุบต่อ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 รีเรื่อยรีเรื่อยรีเรื่อย รีไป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 
กลับไปกลางไฟกลับไป
เจเล่ไปน้องเจเล่ไปน้องเจเล่ไปเจเล่ไป สวย โอ้ยที่มันเอาสองเลยว่ะไอ้สัตว์ สวยไอ้บอลมาไอ้บอลมา ไอ้บอลมาน้อง ไอ้บอลมาน้อง อุ้ยไอ้เหี้ยตีได้ไงวะมุมอย่างนั้นล่ะ สวย สวยคิดสวยเหี้ยโดนน้องกูลำไปดีโดนน้องกูลำไปดีสวย เวอร์ไปน้องกลับไปเติมกลับไปเติมกลับไปเติมกูชุบเองกลับไปเติมกลับไปเติม
เอ้ยเพื่อนเพื่อนขวาเพื่อนขวาพี่คิดพี่คิด
ขวาอ๋อไอสัตว์เหี้ยตาบอดอีกเว้ย
มีหูปะวะไอ้เหี้ยมีตาไม่มีหูด้วย
มึงไปชุบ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  น้องกูลำให้เหี้ยน้องกูไล่ลำจัด
โลเดินต่อหน่อยเดินต่อหน่อยเอาศพไปเดินต่อหน่อย
ไปกลับบ้านเขา
ตาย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 
ไปกลับบ้านเขา
กันหน่อยนะกันหน่อยนะกูชุบอยู่กันหน่อยนะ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 ชุบอยู่หนาชุบอยู่หนาชุบอยู่หนา ดูศพไปดูศพไป เอ้ยไม่ดูศพไป สวยดูศพไป ตายดูศพไป
เขามารีเพื่อนฝั่งนี้เขามารี
ตายตายอีกดูศพไปหมดดูศพไปหมด
ดึงศพไปชุบ
ดึงศพไปชุบดึงศพไปชุบดึงศพไปชุบ
ชุบอยู่ชุบอยู่พี่กันนะกันนะ
พี่ใหญ่เย็นเอาบุ๊
สวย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  ชุบไปยังชุบไปยังชุบไปยัง
ชุบอยู่ชุบอยู่พี่ ช่วยกันยัดช่วยกันยัดช่วยกันยัด
อย่าดิมึงลุมนี้มึงลุมนี้หมายอ่ะมึงลุมนี้มึงลุมนี้
2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1ไอ้ไม้
เสร็จแล้ว
แยกออกไปเล่นดิไม้แยกออกไปเล่นดิไม้แยกออกไปเล่นไม้แยกออกไปเล่นเลย
คืนแล้วคืนแล้วคืนแล้วมึงคืนแล้วมึงยัดเลย
2 1ไป2 1ไป
ยัดดิสวย
สวยไปช่วยข้างหน้าไปช่วยข้างหน้าดันไปดันไป
เฮีย
ไปด้านหน้าเลย
ฮะ
โดนแหละ
ไอ้คิดไม่เอาจัดอ่ะเมื่อกี้ช็อตเนี้ยเออ
พี่สวยแล้วครับพี่รีแล้วครับมาอีกคนแล้วครับพี่
ยังไม่มาสักคนเลยครับน้อง
สองมาไม่สอง
อ่ะใครอ่ะ
ไอ้หุ่นกับ
ไหนมายัง
ซ้ายมือนี่ไง
อ๋อเพิ่งมา
เป็น
เพิ่ง
เป็น17เลยนะพี่
เดี๋ยวพี่นับให้แป๊บนึง
เดี๋ยวนับเลย
กลุ่มห้าดิกลุ่มห้าดิกลุ่มห้ากลุ่มห้ากลุ่มห้า
ให้ผมเล่นอะไรมีดได้นะ
จับกลุ่มห้าก่อนจับกลุ่มห้าก่อน
กลุ่มห้าให้เขาก่อน
เล่นมีดได้ครับเล่นมีดได้
กลุ่มห้าให้เขาก่อน
พี่นี่น่าจะหลับอ่ะพี่ชาเดอร์อ่ะโทรแล้วไม่หลับ
กลุ่มห้าดีดีดิกลุ่มห้าดีดีดิมึงอยู่ใกล้กันไปมันนับยากน้อง อ่ะครบแล้ว เอเดอร์เอทาวเวอร์ตัวลำโดดเลยน้อง
15 17ตอนนี้มี17พี่17 17
17รวมไอ้ซัมเมอร์ใช่ปะ
เออรวมซัมเมอร์แล้ว17
เพิ่งเข้ามาจบเมื่อกี้เพิ่งมาอีก2เป็น17น้อง
โอเค
18พี่ซอน18
18เหรออ่ะ18 18แล้ว18แล้ว18แล้ว เฮ้ยใครได้จับตาดูไอ้ฟิกไม่เล่นบ้างวะวะ
ไม่ได้ดูพี่
ฟิกคือคนไหนอะยังไม่รู้เลย
นี่
พยายามจะปิดตัวชุบคนเดียวอ่ะ
ไอ้หุ่นถอนเท้าด้วยหุ่นถอนเท้าด้วยหุ่นถอนเท้าด้วยถอนท้ายหมดเลยถอนท้าย
ถ้าเห็นตัวชุบมาเรียกเพื่อนให้มาปิดช่วยไม่ต้องพยายาม
หายแล้วหายแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยืนให้บูธก็ได้ ถ้าเกิดเขาชุบลำก็บอกให้เพื่อนมาช่วยเบิร์ด
18แล้ว18แล้วบอกแล้วไป
ไม่กระหล่ำ
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปเดินไปแบบเมื่อกี้สวยแล้วเดินขึ้นไปแบบเมื่อกี้สวยแล้ว
เล่นตรงกลางนะเล่นตรงกลางนะตรงกลาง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 ไอ้ดีตรงกลาง
ไปนะไปนะไปหน่อย
ตาย
เอาเพื่อนไปเอาศพไป
ยัดดิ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 ยัดยัดเลยยัดเลยยัดเลยเดียวเมืองลำยัดเลยยัดเลยยัดเลย
โอ้โหเยี่ยกูตาย
ปล่อยตาย
เอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อน
เอาเพื่อนหน่อย
เพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะเอาศพเพื่อนไปชุบหน่อย
ทำไมผมตีหัวไอ้หลุยเต็มเต็มไม่ตายเพื่อนกูตายแทนไอ้เหี้ย
มีโบมีซอมมีโบ
แข่งจัด
ห้ามดื้อนะห้ามดิ้นนะ
เต็มเต็มอ่ะเมื่อกี้ยังไงก็ต้องตายอ่ะ ก่อนมันขึ้นช้าก่อนมันขึ้นช้าจัดเลย
นอนเหงาๆตัวนี้นะจ๊ะเดี๋ยวพี่มารับ
ปล่อยเอาไฟกลางหน้าไม่ไหวโดนกักเยอะ ไหวเหรอไหวเหรอ ไม่น่าจะไหวว่าไหวยากถ้าเพื่อนไม่เห็นตรงเนี้ยไหว ไป ไอ้หลงมาเอ้ยไอ้หลงเห็นว่าไอ้หลงเห็นว่ามันต้องมีคนเห็นบ้างแหละสักคนหนึ่งกูว่ามันมีแลบๆไปอยู่อ่ะ สวย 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 มีใครเห็นไหมฮัลโหล ไมจี มึงจะไม่มีคนเห็นจริงๆเหรออ้าวสวยคิดน้อง สวยครับน้อง แต่น่าจะไหวยาก
ไปไปเขาเล่นบนเขาเล่นบนเขาเล่นบน
หยิบศพออกมาหยิบศพออกมาไปหยิบศพออกมา
ส่งออกมาบนเรานะบน
รีเลย
เห็นพี่ซอนในไฟเลยพี่ไปไหนอะ
นอนพักน้อง
โอเคพี่ชาย
พักผ่อน
โดดหนีมีดเป็นไหมแต่ละคนอะเห็นโดนเมหลังกันยับเลย เวลาอุ้มศพอะ
จะโดนตอนอุ้มศพไหมพี่
มึงก็โดดให้เป็นดีโดดให้มันถูกจังหวะ
ไม่ได้มองหลังมันไม่กด
งั้นศูนย์
มันก็มองหลังสิมันอะ
อะไรนะ นับวินเหรอ
30วินเลยได้พี่ละ
มึงจะนับ30วินเลยเหรอ
20วินก็ได้
10วินพอ10วินพอ
คืนถึงได้คืนถึงคืน
วินได้
ไม่เอาถึงเที่ยงคืนไงพี่
อ๋อไม่ต้องดันไปลึกนะไม่ต้องดันไปลึกรอ
เวลา
มาดันมา
มึงอุ้มศพอะมึงมองหลังกันด้วย อย่ามองแต่ข้างหน้า มึงโดนเมง่ายกันตายกัน
ไป
ง่ายตายแบบง่ายจัดเลยแต่ละคนน่ะ
รอชนไม้ชน
ไปบ้านไปละ
มาขึ้นมา
ไป
ทำได้เพื่อน
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
ไอ้เหี้ยเสียแทงกูตายไอ้เหี้ย เสียแทงกูตายคุยโดนเสียอีโมไอ้เหี้ย
ได้กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย ได้กันเอาไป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 
เอ้า เอ้ยชุบไปลำนี้ชุบไปลำนี้กูชุบให้
ไม่ใช่ผมพี่แลมอยู่นี่
อ๋อไม่ใช่ข้างหลังข้างหลังไม่เห็นปะข้างหลังอะข้างหลังอะไปช่วยเจหน่อยไปช่วยเจหน่อย กันหน่อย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 
เอาเพื่อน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 
ได้ไปเอาให้
พี่รอใจเย็นพี่รอใจเย็น
จัดได้นะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่โดน
ตาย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 
จะมองสีผิด เอาเรียกดิเอาสบอลนะเอาสบอลหน่อย
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะ
ไปเลยจุบเลย
ตาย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  มาตัวที่เอ้ยอันนี้ไม่ใช่นี่หว่าใครวะ
พี่ซอเล่นหน่อยครบหน่อยผมชุบแล้วผมชุบแล้ว
ไม่
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
กูรีเดี๋ยวกูตายไหม
โอเค
เอา
ชุบพี่ซอต่อชุบพี่ซอต่อชุบพี่ซอต่อ
เอาหลงออกมาไม่ใช่หลงอ่ะ
อ๋ออันนี้มันแดงนี่หว่าหลังอันนี้มันแดงนี่หว่า
พี่ใจบ้านผมมาแล้ว
ดีเลยดีเลยเขาเรียกละเขาเรียกละ
ไป
ซอเกิดเอารีแล้วรีแล้วรีแล้ว
ฟอรี่วิดบอล
เมื่อกี้แทงตายกันเองเยอะนะไอเซย่าก็อีโมกูในไฟอ่ะ เอามาเอามาเอามา
พอบ้านเราเห็นเพื่อนน้อยอ่ะย้ายบ้านเลย
ไอ้มองกว้างๆอ่ะตอนที่มึงกระโดดแล้วมันแทงหลังล้มอ่ะมึงแบบสายเมาส์มองเลยเพื่อนหายไปไหนอ่ะ
ทะลุไปเลยนะทะลุไปบ้านเขานะ
เขากากตรงกลางอยู่แล้วอ่ะเขาไม่น่ากากซ้ายขวา
มาแล้วนะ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 
อันหน่อยได้มีพื้นที่เล่น
มา
ทะลุเข้าไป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 
เข้ามาดิเข้ามาดิ
แทงไม้แทงไม้
แม่งกะเอาตายอ่ะ เพื่อนไม่มอง
ลุยลุย
รอเข้าที่หลังด้วยวะเฮ้ยเข้าไปก่อนผมตายตลอดเลยแม่งโดน3-4ตัวยัดอะ จะมีใครแลไหมวะมันจะมีใครแลไหมวะ อุ้ย อุ้ย ไอฟิกเอาวะ ฟิกหรือแรมวะ ไม่มีใครเห็นกูเลย สวยสวยคิดเราไหมน้อง สวย สวยเฮ้ยเอาจัดเอาจัด
หาเพื่อนพี่หาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อน
ศพบ้านเขานะศพบ้านเขานะบ้านเขานะบ้านเขามีศพเราบ้านเขามีศพเรา
เอาสบอกเอาสบอกเอาสบอกสบอกสบอก ไม้หน่อยเฮ้ยยัดไม้หน่อย
ยัดไม้ยัดไม้ยัดไม้ยัดยัดยัด
ไป
โอ้ยเหี้ยกูตาย
สวย
สวยสวยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไฟหน้ากูตีเยอะจัด
เยอะสุดแล้วแม่งที่เกาะหมด
มีดแม่งลุมดีจัดเลยว่ะพี่
เออมีดมันลุมกูสี่ตัวกูเข้าไปกูตายคนกูตายแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
เออมีด
เห็นมึงเห็นไม้หลุยป่ะมึงก็ลุมยัดไปเลยมึงอย่าให้มันเล่นดิมีดอ่ะ
ไม่ทำไมไม่ไหววะถ้าพอพี่ตายใช่ปะมันมาลุมผมมา5ตัวมันตายหมดเลยอ่ะแล้วมัน
ไม่มันไฟตรงอ่ะมึงไม่ชนตรงเว้ยมึงอ้อมขวากัน4 5 6 คนอ่ะ
เฮ้ยไอ้มีดอ่ะมึงเจอไม้มึงบอกไปเลยมึงจับไม้ก่อนจับไม้ก่อนอ่ะคุยกันหน่อยไม่เห็นได้ยินเสียงพวกมึงเลยไป จับไม้ก่อนนะมีดอ่ะ
มาดิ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 เอาตรงกลางนี่เอาตรงกลางนี่เดินขึ้นมา
ตาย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 ดึงศพไปดึงศพไป
ไม้ตรงนี้ไม้ตรงนี้ยัดยัดยัด
ยัดหน่อยยัดหน่อยช่วยยัดหน่อยลุมเบิร์นลุมเบิร์น
เพื่อนเอามาคิดมาคิดมา
ตายเอ้ยตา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 ยแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วดึงศพไปดึงศพไปข้างหลังดึงศพไปข้างหลังกักศพกักศพไว้กักศพไว้
ต่อไปเล่นซอต่อไปเล่น
ศพเพื่อนมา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 
ชูไหมชูไหมชูไหมเล่นไปเล่นไปยัดไปพี่ข้างหลังพี่ยัดไปพี่ ยัดไปไก่คิดยัดไปก่อนลุมมีดดีมึงลุมมีดดีมึงลุมมีดดี ลุมไม้ดี ลุมไปลุมไป ตาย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 
เข้ามาเข้ามาเข้า
รอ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 เราได้ฝั่งเราก่อน
ยัดยัดยัด
ไปไปไป
กูโดนลุมนะกูโดนลุมนะตายตายตายอีกตายอีกสวย ตายตายอีก
เอาศพมาเอาศพเพื่อน
ไปไกลๆเอาศพออกไปไกลๆมึงดูเพื่อนมึงหาเพื่อนเพื่อนมันโดนกัดแล้วเพื่อนมึงไม่มีแล้วไปหาเพื่อน
ชุบแล้วชุบแล้วนะชุบแล้วนะ
ตายตาย ยัดไปยัดไปมึงเห็นปะยัดไปมึงยัดไปเลยมึงยัดไปเลยสวยดึงศพไปไกลๆดึงศพไปไกลๆที่เหลือดันขึ้นไปเติมไฟที่เหลือดันขึ้นไปเติมไฟ
สวยพี่โทษ
แย่เขาชุบแย่เขาชุบแย่เขาชุบยัดไปยัดไป สวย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  ดันขึ้นมาที่เหลือดันขึ้นมาที่เหลือดันขึ้นมาโทษดันขึ้นไปเลยน้อง
ได้พี่ได้พี่
ดึงศพกลับไปด้วยนะดึงศพกลับไปด้วยนะดึงศพดึงศพกลับปะ
ดึงให้ผมดึงให้
ตายตายอีก
ศพไปเอาศพไปเอาศพไปที โอ้ระวังหน้าหลัง
ตายตายอีก ดึงศพไปดึงศพไปดิดึงศพไปดิดึงศพไปดิ
รีเลยครับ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 
ตายตายอีก เดี๋ยวแล้วเขาเรียแล้ว
พี่เกม
สวยแล้ว
กี่ใครวินนี่
เรา เราวินใช่ปะเราวิน
เกิดขึ้นมาเกือบ10
เขาลีจะไปรู้กับเขาไหมล่ะเฮ้ย ไปเล่นแบบเมื่อกี้สวยแล้วมีดมึงลุมจับไม้นะลุมจับไม้ก่อนมึงลุมจับไม้ก่อน ลุมจับไม้ก่อนไม่เห็นไม้ลุยเปล่าลุยก่อนเอาลุยก่อนเอาลุยก่อนจับไปดิจับไปดิจับไปดิ จับไปดิ
อ้อมทำไมกันเรา
จะไปจะตายแล้ว
ตายมึงเอาไปดิมึงเอาต่อไป
ช่วยลุมเบิร์ดหน่อย
อย่าไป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 
อย่าไปหน่อย
เห็นศพเพื่อนที่บ้านเขาปะไอ้คิดมึงแหลมไปเอานะ <coughs> ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไปเลยน้องไปเลยไปเลย
ไปกันเพื่อนดี
อาวุธอาวุธ ไปเอาเพื่อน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 
ช่วยช่วยช่วยเล่นเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
โอ้ยเฮีย
เฮ้ย
เห็นไม้ทีซีเอาศพออกดีเฮ้ยเอาศพออกหน่อย
ชุบแล้ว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 
อย่าไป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 
เกิน
ตาย
ไม่ไหววะ
ไปเองไป
โดนกักเยอะไปหน่อย
ได้บูได้บูได้บูได้ สวย
ไม่ยีโมพี่
คุยกันคุยกันคุยกันใครเล่นคุยกัน
ไอ้มึงเอาศพออกมึงเอาศพออกดิ
เรียบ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 